เอาตอนนี้จะเป็น EP นี่ EP ที่สองนี่สิเป็น EP เต้ยแม่นว่าครับ
ครับ
อ้าว
พอไป
พร้อมแล้วครับ
เปิดไป
เปิดแล้วครับ
ได้
โอ้ฟังฟังฟังโอ้ฟัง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 หมอลำนังฟังเอาเถิดนะฟังเถิดยุคพัฒนาฟังเอาเถิดนะบรรดาคุณนายกะจังว่าหลาย คนลองเดินหลายทำน้องมาลองมาว่าฟังพี่เตยประมา ปานนั้นก็เลยแม่นดวงบุญผัวตนสู้ตนแทบตายผัวตนสู้ตนแทบตายเมียเปลี่ยนคุณนายสบายสุข ต้องเที่ยวเปิดเปิดนั่นจูขึ้นบังกะโลผัวตัวไม่เกี่ยวกะจังว่าเลียวหาสู่คุณนายสะอุคนลูกกันทั่วคุณนายเริ่มตัวเริ่มผัวเริ่มสู้ ตั้งบ้านวานแต่ งานเด่นงานดีพี่ทำงานเด่นงานดีพี่ทนลำบากลำบนผัวทนเสมอ จากบ้านทำงานเพื่อเธอจากนี่เจอแม่นแต่แม่ก่อนด่าลูกงอนหิวเขาจะหนีไปเอาผัวสู้คนใหม่เงินที่ผัวส่งให้เอาไป มากูชาย คุณนายไม่อายบ้างหรือคุณนายไม่อายบ้างหรือผู้คนเขาเลือกันทั่วเมืองไทยคน ไม่ เรื่องไงไป ไงไม่ไปไม่ถูก ไม่ถูก เมียจำน้อง
ไม่บ่ดีเนาะไม่มันเป็นสะดุดสะดุดปากมันเป็นจุดจัดจุดจัดอะนะเสียงก็เลยหาย
นาจำน้องเขาไว้ก่อนสิไปจำไว้หลายหมื่นสิได้ขึ้นเลยบ่ได้จอยได้จอยเอ้ยได้จอยได้จอยโอ้ยเมียข่อยกะตั้งเป็นเมียนกกระเต็นเอาใจเอ็นเขาตองอีเมียจองหวงบ่ดีเอ้ย บ่ดีเอ้ย
อื้อหือสุดยอดเลย
เดี๋ยว ค่อยๆมาเจ้าอีหลี ค่อยๆมาเจ้าอีหลี ว่า
ครับ
ค่อยๆมาเจ้าอีหลีร้อยวันพันปีพี่ก็ไม่ทิ้งได้น้องความจริงพี่ไม่ทิ้งเท่าวันตายได้เจ้า คงแขนแสนที่ตายก็ว่า รักอีแต่นาโอ้เจ้าแก่นโอ้ยแฟนผู้ใดโอ้เจ้าแก่นโอ้ยแฟนผู้ใดสั่งบ่ไป เกิดกำทั้งบ้านผือคำบอนบ้านอายุก็สั่งมาเกิดรับหลอนสั่งมานอน
เอ้ย
รับพี่สั่งมาเกิดพี่กันตายต้องไม่เห็นโอ้ยนั่นแหละนะนวดน้ำ ห่างตามันซ่อนแล่สลัมห่างตามันซ่อนแล่สลัมฮักสาวฟังลำมาโดนเลียว มาโดนเลียว
โอ้
โอ้ยเบาหวานขึ้น
โอ้สุดยอดเลยพ่อเอาพักก่อนพักก่อน
พ่อเป็นคนมักม่วน
โอ้ยผู้ใดก็มักมวนล่ะลูกแพรก็ยังมักมวนไผก็มักมวนกันหมดล่ะ
อาจารย์บุรมเอา
บ่
รถมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
เอามาหาแม่มาสั่นมา
กูบ่
ไปหาพุ่น
เออ
กูบ่มาไก่เรา
ครับ
ชื่อว่าจังได๋เกาะ
บุญล้อมครับ
บุญล้อม
อาจารย์ ปอยฝ้าย มาลัยพรคืออาจารย์บุญล้อมงืองักงัก
อาจารย์เราก็แล้ว
เขาเรียกเอิ้นอาจารย์
เอิ้นลูกก็ได้
บ่อยากหูจักซื้อแล้ว
ซื้อเอิ้นลูกก็ได้เดี๋ยวลูก
เอิ้นอาจารย์เขาเป็นเรียกพระเอิ้นอาจารย์
ครับ
ครับ
อาจารย์
แล้วชื่ออย่าง
อาจารย์
บุญล้อมครับบุญล้อม
อาจารย์บุญล้อมลูกบุญล้อม
เออก็ได้เมดครับได้เมด
บุญล้อม
ลูกบุญล้อมก็ได้อาจารย์บุญล้อม
เอาจังค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ ครับครับผม
กู้แต่แม่เขาแม่
เดี๋ยวกะล่ำกับกะถ่ายวิดีโอให้อยู่เนาะ สวัสดีครับ FC ครับ ทางแม่ พ่อเพิ่นเกี่ยวเขา แซมหญ้ากันนะครับ เพิ่น ช่วงนี้ประมาณช่วง9 โมง 10 โมงนะครับเดี๋ยวผมสิ กู้เขาครับกู้เขา นะครับ เที่ยงกินเขากินปลากินตำบักหุ่งครับ นี่หมอลำเฮาก็ได้เวลาขึ้นมานั่งกินเขาแล้วม่องมือเช้านี่ร่ำโศก
สวัสดีครับ ผมชื่อสมัยครับ สมัยเหล่าขาว
เจ้าฟ้าวเว้าเจ้าฟ้าวเว้าเจ้าฟ้าวว่ากินเขากันเขาไปกินเขา
ว่าท่านหิวเราบ่กินเขาเรากินได้ขี้ไก่เดียนก็แม่งแก็บ
เอาอีหลีเตียวนี่ ไม่
ก็แต่เราก็อ้วนท้วนๆเรากินเป็นได้ขี้ไก่เดียนก็แม่งเกียบเพราะว่าเราบ่กินเขาน่ะมันเฮ็ดยากน่ะ เฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำมันเฮ็ดยาก
ตกลงกันเด้อ
โอ้ยปะนั้นว่าพ่อยังไม่ว่าดูพะนะ
ก็ต้องไว้ ไปยับก็ไปกินเขาครับ
เอาเลยครับ
นี่มา
เราว่าเราไปกินน้ำเราว่าข้าวโพด
ไม่แม่
ว่า มันได้อยู่หั่นว่า เห็นบ่ ได้อยู่หั่นว่าอัน อยากกินกับคนแปลกหน้าพะนะ
เนี่ย มุผมแปลกหน้าบ่
จักแล้ว โอ้หัวก็เห็นกันสองมือ
โอ้ยมาหามาเบิ่งหน้าตั้งแต่มาผายเขาบนตัว
มันใช่กองว่าอยู่มัน ล่ม
ว่าเขาจะกู้สิว่าเขากู้เขา เฮ้ย ว่าเขาจะกู้สิบ่
ครับกู้สิล่ะ
ครับ ว่าอัน คันดึงแห้งมันสิขาดนะ
เป็นแห้งหรอฟ้ามันสิได้ขนไก่
จงแงมขึ้นบูดคาง
ออกน้ำในสินน่ะนะ
งัวเจมเกี้ยนว่ายังซา เจ้าของดาเสียทีหลังวังบ่มีผู้ป่าหา
เอายาเส้นเล่าไปนี่ ยาเส้นซื้อมาอยู่ด้วยยาเส้น
งามบ่บัวสองมือ เหนียวคือลาดตะกัว เอาละบ่หวานก่อนกิน
เอาใช่รางวัลนี่มาให้บ่เนาะ
โอ้ได้รางวัลเหรอตัวนี้
ครับขอบคุณครับ
แกว่าหอด
เอานี่รางวัลหนึ่งอ่ะ ยาเซ็นครับ
ขอบคุณครับ
รับหน่อยๆนึงก็ได้รางวัลเหรอ
ร่ำสำนีกระไรรางวัลเหรอเด่น
เอามันเป็นอย่างนี้มันเน่าจริงนี่
ไหน
เอาข้าวปลอม
โอ้ยได้เอ็มร้อยครับ
อยากจะได้น้ำก้นอยู่แล้ว
ยาเซ็นแล้วนี่ร่ำ
ครับไงเนาะ
เอาต่อที่นี่
เลยได้รางวัลเราต้องรับ
แต่ยาเซ็นบ่ต้องร่ำก็ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
ฮอดใส่แล้วเหรอ
เตะหัวนะลูก
ฮอดหันละ
เอาทิ้งน้ำมันไปใส่เดี๋ยวมันน้ำติดมันโอ้โห
จะเตียงน้ำนั่นเด้อยู่ทางก้นพุ่นหมอลำเด็ก
ว่าฮอดใส่ก่อน
มันเสียเป็นเรียนนะ
หมอลำสมัยไหม
ฟังได้พวงชนเสือ
สมัยวันนู้น
ขันเฮามา
อีสานเฮา
ขันเฮาขันมามีอันต้นไม้
มวนหมูตลอดบรมครูทั้งนักปราชญ์ใหญ่น้อยเช่นฟังค่อยผู้
หนาที่ไหนเขาให้ว่าได้ใจ เขาง่างว่าได้ใจ
เนี่ย
เก่าก่อน
มันมีข้าวต้นไม้ถือ
นี่มันบทบาทสอน
มันสิแล้วอยู่นี่มันเหลีย
จาน
พอเริ่มก่อน
หน่อยๆ
ไม่ไปเนี่ยเอาไอเดียหน่อยเด้อฟังเสียงนี่กระเขาเลย
ในตอนจบ หลานจะขอสาธกเรียนโบราณ
แม่นเดี๋ยวแม่จะไปทางเจ้า
เนี่ยฟังเสียงนี่
อีสานเขา
แล้ว
ฉันยังบ่น้ำไป
เปลี่ยนภาษิตโบราณเว้า คนเฮาได้เว้าว่า
จะใส่มือได้แม่พะนะบัดนี้โทรไว้โทรมาเดี๋ยวมาไปนี่
เรื่องอีสู่บักลา
แล้วก็ออกมาบอกว่ามันฮ้อนแดด
ดวงชาตาวานีสิดีแท้เป็นจังใด
นี่ตวนพะนะถูกโยมคือคนตัวแม่ส่ง
ผู้ฟังเอ้ยขอเชิญฟังไปไว้
เอาเพียงว่าปวดเอว
ฉันว่ามันเดี๋ยวมา
บางหันมือคู่
สา
แล้ว
สาย
ก่อนบ่เสียหาย
ลงหมดเลยวะ
ของกู้ซ้ายแล้วไปแม่
ตั้งแต่กุกถึงปลายเรื่องจะด
แล้ว
ไม่
ลงเต็
ีก็
มันหลาย
มเต็มลงเลยเออแม่จะไป
เป็นได้ แต่สมัยเขาพุ่น
ว่าสิยางลงคุยลุยลงซ้ำอันนั้นนั่นนี่แม่เด็กน้อยเล่นสไลเดอร์
มีมาได้จารึกที่กับความเพิ่นเว้าคนเฒ่าเพิ่นเก่ามา
หนูเหยียบหนูเหยียบเนี่ยอันต้นเขาต้นนี้ลงเลย
โอ้ฉันก็ปวดเอวเลย
เอามามาฮะเนี่ย
ขอโทษเด้อลวงหนา
เอาสายโคก
ของนอน
อันนั้นพริกโต๊ะ
ขั้นบางบอนในตอนผิดในท่านดีกำลังเฮ็ด
ไปมามี
มา
ขอบพระคุณ
แม่นได้ยังเนี่ยมากินเนี่ย
ได้กล้วยได้
ผู้ฟังเรื่อง
หลายแนว
ละบวัน
ไก่
เอาปลาหวานขึ้นปลาหวานขึ้นไปกินเขาใช่ไหม
บวันเปิดขึ้น
ว่าหวานค่อยขึ้น
ข้าวต้มเส้นนี่ใช่บ่
มากินข้าวไก่น้องหรือมั่ง
ฮะไปกินเขา
บ่
มาอาจารย์ผม
มึงสิรอให้พ่อม่วนยันกูจัง
ก่อนนึง
ฮะ
เน็กมันเน็บหูวะ
เอาพวกมาไล่ติ พวกมาไล่หามึงคือเน็บกู
ดอกไม้สีขาวเหลือง
อ่ะกินเขาใช่ไหม
เพิ่นตัวหยังหาเจ้า
เอาอยู่แก่นนครตะกี้
นี่แหละอาหารอีสานมันทุ่งลุงป่าปูญาเฮา
เฮ้ย
เดี๋ยวคือว่าไปใช้กับลูกแพร่นั่นพอ
บัดเราไม่เท่าลา บัดเราไม่เท่าลาพอถึงนานาก็เตรียมหวานไทย
มา
เพียงเพียงขึ้นเพียง
กินแล้วก็แล้วดอก
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้แล้ว
ลิ ลิงเลยไรกดกันนาตามภาษาชาวไร่หัวใจนะลุงป้าพ่อแม่ฟังตั้งแต่เสียงกบเขียดห้องน้องน้ำกะละแม่นล่องร้อย
ก็ มา
พี่คอยน้องเลียงขึ้นนา พี่คอยน้องเลียงขึ้นนา
มันก็บ่ลืมก่อนล่ำหรอก
อีสันมันนา ก็ลืมมันแล้วตัวเนี้ย
เอาเจ้าพวกน้ำ
ก็มันจะตกล่องอยู่แต่ละ